อัปเดตนาข้าวหลังบ้านค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ได้ชมดอก เอ้ย อะไรนะ ยอดตำลึงไปด้วยค่ะ ยอดตำลึงไปด้วย อัปเดตค่ะ อัปเดตทุ่งนาหลังบ้านค่ะ รวงข้าวงามมากๆค่ะ รวงข้าวรวงโตแล้วก็เหลืองอลามค่ะ เหลืองอลามเลยค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์ชาแนลพาคุณผู้ชมมาชมทุ่งนาหลังบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายทำคลิปวิดีโออัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เก็บเกี่ยวแล้ว ชมบรรยากาศลมหนาวตอนเช้าด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศสุโขทัยอากาศหนาวเย็นลงมากค่ะคุณผู้ชม อากาศหนาวเย็นลงมากค่ะวันนี้ ชมบรรยากาศทุ่งนาหลังบ้าน สบายๆผ่อนคลายไปกับบรรยากาศบ้านๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ นี่เลยยอดตำลึง ยอดตำลึงที่เคยถ่ายทำคลิปวิดีโอแล้วก็วันนี้ก็จะทำการเด็ดยอดตำลึงค่ะ เป็นคลิปเด็ดๆค่ะ ก็คือเด็ดยอดตำลึงนี่แหละค่ะ คลิปเด็ด เด็ดยอดตำลึงแล้วก็ชมทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาหลังบ้านค่ะ ลมพัดไหวๆนี่ก็คือลมหนาวคุณผู้ชม สุโขทัยหนาว วันนี้อากาศหนาวลงค่ะ เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติทุ่งนาหลังบ้านนะคะ รวงข้าวสีทองคุณผู้ชม รวงข้าวสีทองสวยงามตาค่ะ สดชื่นยามเช้านะคุณผู้ชมประมาณเกือบ9โมงค่ะ8โมงกว่าค่ะคุณผู้ชม8โมงกว่าณตอนนี้ ที่บ้านของอาภรณ์ชาแนลค่ะ ฝูงนกเยอะแยะเลยค่ะ เสียดายที่ว่าอยู่แปลงโน้นค่ะ ถ่าย คือเขาไม่รู้ว่าจะติดเข้ามาในคลิปวิดีโอหรือเปล่า นกน่าจะมาจิกกินรวงข้าวค่ะ เป็นนกกระจิบนกกระจาบตัวเล็กๆอะค่ะ เป็นฝูงเยอะมากๆค่ะ ฝูงนกตัวเล็กๆค่ะ วันนี้ยังไม่เจอฝูงบินต่ำค่ะคุณผู้ชม ฝูงบินต่ำของอาภรณ์ชาแนลก็คือนกตัวใหญ่ นกตัวใหญ่ที่เขาบินโฉบมาต่ำๆ แล้วก็เคยถ่ายทำคลิปวิดีโอแล้วก็จับภาพไว้ได้ทันนะคะ วันนี้ยังไม่เจอค่ะ เจอแต่นกกระจิบนกกระจาบตัวเล็กๆ แต่ว่ากล้องไม่สามารถจับภาพได้ เพราะว่าสัตว์โลกผู้น่ารักอยู่ไกลค่ะ อยู่ไกลหลายเมตรอยู่ค่ะ เป็นนกตัวเล็กๆอะค่ะ นกกระจิบนกกระจาบค่ะ เสียงดังตรงเนี้ย ตุ๊จิ๊บจิ๊บจับเนี่ยค่ะ ตรงต้นมะขามเนี่ยค่ะ ต้นมะขามนี่คืออยู่ริมรั้วเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ริมรั้วเลยค่ะ ให้ชมบรรยากาศ ผ่อนคลายยามเช้าค่ะ ลมหนาวพัดมา ใบไม้ยอดไม้สั่นดุกดิกดุกดิก เพลิดเพลินค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์ชาแนลก็จะประมาณนี้ค่ะนำเสนออัปเดตชีวิตบ้านๆก็คือต้นไม้ธรรมชาติ รอบๆตัวรอบๆบ้าน ตรงนี้ก็เป็นที่นาของพี่ชายค่ะหลังบ้าน ก็คือข้าวก็ งามตาแล้วค่ะ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเพราะว่ามีรวงที่ว่าเขียวๆไม่เท่าไหร่อะค่ะนอกนั้นก็คือจะเหลืองอร่ามเป็นส่วนมาก ข้าวรุ่นนี้โชคดีค่ะล้มแค่นิดหน่อยช่วงที่วันที่ฝนตกอะค่ะ วันที่ฝนตกก็คือข้าวล้มไปบางส่วนแต่ก็ไม่มากไม่เยอะค่ะไม่มาก ไม่เยอะไม่มาก พยายามจะ มือนิ่งๆแล้วก็แพนกล้องช้าๆคุณผู้ชมจะได้รับชมอย่างไม่เวียนหัว ไม่เวียนหัว ตรงนี้ค่ะที่อาภรณ์ชาแนลพยายามฝึกตัวเองก็คือถือกล้องให้นิ่งๆแล้วก็พยายามแพนกล้องช้าๆ เพราะว่าถ้าตัวเราเองเป็นเจ้าของคลิปเจ้าของช่องเนี่ยค่ะดูแล้วยังเวียนหัวเลยแล้วก็เพื่อนๆก็คงไม่อยากดูเท่าไหร่อะค่ะ ไม่อยากดูคลิปวิดีโอของเราเท่าไหร่ก็พยายามจะ เอามือประคองกล้องแล้วก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอแบบว่าให้มีคุณภาพสูงสุดก็คือ พยายามแพนกล้องช้าๆแล้วก็ถือกล้องให้นิ่งๆค่ะอันนี้ค่ะลมพัดลมหนาวค่ะ ลมหนาวมาเยือนแววค่ะสุโขทัยหนาวอีกแล้ว สุโขทัยหนาวอีกแล้วค่ะ ว้าวบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมว้าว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 ค่ะ ลมหนาวลมหนาวค่ะคุณผู้ชม ก็คือหนาวเย็นจนไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะวันนี้ ก่อนหน้านั้นที่อาภรณ์ชาแนลก็คือมีบ่นๆไปว่า อากาศไม่ค่อยหนาวเย็นเลยสุโขทัยอะไรประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็โอเคแล้วค่ะคุณผู้ชม อากาศสบายๆค่ะอากาศสบายๆ อยากร้องเพลงเนาะ แบบลมหนาวพัดมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้แต่ก็ร้องไม่ได้ค่ะร้องไม่ได้ เดี๋ยวช่องปลิวค่ะคุณผู้ชม มีสัตว์โลกผู้น่ารัก บินผ่านหน้ากล้องด้วยค่ะคุณผู้ชมบินผ่านหน้ากล้องด้วยค่ะ บินผ่านไปผ่านมา สัตว์โลกผู้น่ารักค่ะ แวะชม ยอดตำลึงค่ะแวะชมยอดตำลึงค่ะ ว้าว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  นกน้อย นกน้อย ว้าวว้าวเลยค่ะ เสียงนกกาเหว่าค่ะคุณผู้ชม เสียงนกกาเหว่าค่ะ ดังมาแต่ไกลเลยค่ะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ยินไหม ไม่รู้ว่าดังเข้าไปในคลิปวิดีโอไหม อาภรณ์ชาแนลก็พยายามจะ ส่องนก ส่องนก พยายามส่องนกให้คุณผู้ชมได้รับชม ฟังเสียงไปก่อนเนาะ ฟังเสียงค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นนกกระจิบนกกระจาบค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาทำรังที่ ต้นมะพร้าวค่ะ เขาเคยทำรังตรงนี้แล้วก็ ก้านมะพร้าวแก่แล้วร่วงลงมา ตอนนี้เขาก็เลยไปทำรังที่ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วง อุ้ยสงสารมากอะค่ะ สงสารที่ว่ากิ่งมะพร้าวก็คือแห้งแล้วก็ร่วงลงมา รังเขาก็ร่วงลงมาด้วย กว่านกน้อยเนาะสัตว์โลกผู้น่ารักจะทำรังได้สำเร็จ ก็ใช้เวลานานมาก แต่ทำไงได้เนาะ ธรรมชาติของ ไม้ยืนต้นก็คือต้นมะพร้าว พอก้านไหนที่ว่าเขาแก่เขาก็ร่วงหล่นลงมาเป็นธรรมดา ธรรมดาค่ะ โอเคค่ะ อาภรณ์ชาแนลค่ะ อัปเดตชีวิตบ้านๆประจำวัน พาคุณผู้ชมมาชมทุ่งนาข้าวหลังบ้าน ว่าได้เก็บเกี่ยวแล้ว โอเคค่ะ